สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในที่ ที่ไหนอะพ่อที่ไหนอะพ่อ
สถานีผลิตน้ำการประปาบางไทร
วันนี้เนี่ยเราจะมากินไก่อบฟางกันค่ะ
โอเค
มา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 
โอเค โอ้โห ไก่อบฟางโอ้โห เสร็จแล้วเสร็จแล้ว รับปีบคอกแล้วนะครับโอ้โห ดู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  ครับนี่ก็เอาโคนมานะครับ เอามาจิกนะครับจิกจิก นะครับนี่ขั้นตอนตรงนี้นะครับเอาโคนปิดหัวปี๊บนะครับเพื่อไม่ให้ความร้อนมันโดนหัวไก่มากนะครับ
Okay. Wow.
ไม่ใช่ล้างหน้าไก่ไม่ใช่ล้างหน้าไก่ล้างหน้าไก่ล้างหน้าไก่นะ
ฟางนะครับฟาง
นี่ฟางครับฟาง
Okay.
นี่นะครับ
มันไม่ใช่แล้วครับนี่มันรถผมครับรถผมนี่มันรถผมครับไม่ใช่แล้ว
ไอ้ยัดเป็ดเอ้ย
เอา นี่คือ วัตถุต้นเชื้อเพลิงนะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจุดเองนะครับ
เอาครับเอาครับ
เฮ้ยทุกคนออกจากที่นะออกเร็วทุกคนหลบจากตรงนี้
ประชุมเพลิงครับประชุมเพลิง เอาแล้วครับ ไก่อบฟางกันนะครับพี่น้อง
ไม่แน่นอน
จะได้กินไหมครับ จะไหม้หรือจะสุกครับดูกันเอา
2,000 years later.
รอบแรกครับฟางรอบแรกไปแล้วครับรอให้เชื้อที่มันระอุเป็นไฟนี้ให้มัน มอดนะครับแล้วก็จะเติมอีกสักหนึ่งรอบหรือสองรอบก็ว่ากันไปนะครับรอดูนะครับ
Okay.
ครับเติมเชื้อไฟรอบสองนะครับ เติมสักรอบวะ
สาม
สามรอบ จะไหม้หรือจะสุกครับรอดูนะครับ <laughs> เอาเข้าไปเลยไหม ซูลูเซมบาลูซูลูบาซิกา ไม่ใช่เข้าค่ายลูกเสือเว้ยเข้าค่ายลูกเสือเว้ย
1 hour later.
เอาครับวันนี้เติมไฟรอบที่3นะครับรอบสุดท้ายนะครับ แล้วเราจะมารอดูกันว่า มันจะได้กินหรือมันจะไหม้นะครับโอ้โห เชฟจ้อยครับเชฟจ้อยมุกดาหาร นะครับเติมไฟรอบ ที่3นะครับนะครับผมนี่ครับรอบที่3ครับ
เย็ดเป็ดเอ้ย
ครับใส่ฟางเสร็จแล้วนะครับไฟมอดสนิทไฟมอดสนิทไปนะครับดับไม่ใช่มอดนะครับมอดมันทางไหนไม่รู้ครับดับสนิทไปแล้วครับรอบสองนะครับนี้ต้องจุดไฟใหม่นะครับผม
Okay.
รอดูกันนะครับ เอาละครับจะเติมไฟแล้วนะครับ จุดแล้วนะครับ เชฟจอยบางไซนะครับ <laughs> รอบนี้เขาจะเตะจอบเขาจะเตะจอบให้ดูนะครับ ว่าจะกระเด็นไกลแค่ไหนครับโอ้โห เอาละครับเขาจะเตะจอบไหมครับ <laughs> เอาดิครับเตะจอบโชว์นะครับ เอาให้ เหมือนเชฟแบงค์นะครับผม ครับไฟรอบที่3ครับรอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูตอนไฟดับนะครับว่า ไก่มันจะสุกหรือจะไหม้นะครับโอ้โห ครับโหร้อนครับโหร้อนครับอยู่โหร้อนครับอยู่ใกล้ไม่ได้ครับร้อนก็ต้องถอยนะครับร้อน โอเคนะครับรอดูอีกทีนะครับ
2,000 years later.
มืดเอาละครับมืดแล้วนะครับไก่เราก็น่าจะ ได้แล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่า มันจะ ไหม้หรือจะ ได้แดกครับได้แดกครับ <laughs> ดูนะครับโอ้มืดครับมืดมากเลยเดี๋ยวผมไปหาไฟแฟลชแป๊บหนึ่งนะครับ ครับเรามาลุ้นนะครับเชฟจอยมุกดาหารนะครับไก่จะได้แดกไหมครับโอ้โหเปิดไปแล้วครับ ว้าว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 สุกแต่หนังครับสุกแต่หนังครับข้างในยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไง กลัวยังวะ
ฮะ
ยังวะ
แต่มันละอุอยู่เลย
มาเราไปพิสูจน์กันครับ
ซิมเบิงซิมเบิง
นี่ครับ กรอบนอกแต่ไม่นุ่มในนะครับกรอบนอกในดิบหรือเปล่าจะรู้กันไหม ยังเหลืองอยู่เลยครับไม่แดงครับแต่หัวนี่สุกแน่นอน
Okay.
ไปครับเชฟ เป็นตะสุกอยู่บ่นี่เหรอ
ร้อน ร้อนดี มึงรู้
ได้อยู่ได้อยู่สุกอยู่
พอดีพอดีช่ำ
ได้อยู่นะครับอ๋อครับโอ้ยไก่อบฟาง เชฟจอยครับอ้าวสุกไหมครับรับประกันครับสุกครับผม โอ้สุกจากเขียงดิบจากเปี๊ยบครับผมว้าว เอาละครับไม่กินให้ดูนะครับไม่ใช่บ่าวเท้าครับผมโอเคครับแค่นี้แหละครับ ครับจะกินให้ดูสักตอนนะครับ ไงครับเชฟ ว้ายหมาไม่แดกแต่คนแดกครับผมโอเค เก่งนะวะ ได้